ทีนี้อดัมวอร์ตันเป็นดีลของแมนเชสเตอร์ซิตี้ ในสื่อต่างประเทศรายงานว่านะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับกำลังจะเข้าสู่ตลาดในการเซ็นสัญญากับอดัมวอร์ตันนะครับกองกลางทีมชาติอังกฤษ และที่แน่ๆนะครับฤดูกาลนี้นะอดัมวอร์ตันเล่นฟุตบอลได้ดีมากนะครับค่าสถิติการเล่นฟุตบอลนี่เหลือเชื่ออดัมวอร์ตันเป็นส่วนสำคัญนะครับกองกลางของคริสตัลพาเลซโอลิเวอร์การ์ดเนอร์นะครับพอใจในผลงานอย่างมากและที่แน่ๆอดัมวอร์ตันนะครับกำลังจะกลายเป็นดีลระดับ แปดสิบ ล้านปอนด์เลยนะ สโมสรคริสตัลพาเลซเตรียมตั้งค่าตัวของอดัมวอร์ตันไว้ที่ แปดสิบ ล้านปอนด์เจอร์ลอดเป็นเวท เจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์ทำไมนักเตะ homegrown ถึงแพงนี่แหละเหตุผลปอนด์นักเตะท้องถิ่นแพงอยู่แล้วนะครับแมนยูจะต้องจ่ายเงินอดัมวอร์ตันเท่าไหร่ คริสตัลพาเลซตั้งค่าตัวไว้ที่ แปดสิบ ล้านปอนด์ก็รอตามกันไปนะครับ เรามาต่อกัน